สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุกโดยบ้านไร่ลุงสนิทและอยู่กับเอลิก้าเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาทำ แปลงปลูกผักนะคะ แบบยกสูงนะเราจะทำผักแบบยกสูงกัน โดยต้นทุนประหยัดนะคะ รอบที่แล้วที่เราใช้เหล็กทำเนี่ย อันนั้นลงทุนไปประมาณ 6,000 บาทนะคะ 4 แปลง แต่วันนี้เราจะมาใช้วัสดุที่เรามีในไร่นะคะ โดยไม่ได้ใช้เหล็กใช้ออกเชื่อมอะไรนะคะ ก็จะทำจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ช่างฝีมือดีของเราค่ะ นี่คือน้องชายเราเองนะคะ นี่เราจะใช้ไม้ไผ่ขนาดประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครเคยเห็นเนี่ยคุ้นๆก็จะรู้เลยว่ามันเป็นค้างบัตเตอร์นัทเก่านั่นเองนะคะ ที่เราเจ๊งไปนั่นเองนะ ถ้าจะทิ้งไว้เนี่ยปลวกก็กินไปเยอะค่ะ ก็เลยจะเอามาทำเป็นแปลงผักนะคะ ที่หลายๆคนก็เคยทำเคยเห็นกันบ้างแล้วแหละใช่ไหมคะ แต่ที่ไร่เนี่ยยังไม่ได้ทำสักทีเลยนะคะ มีแต่ทำ ใช้เป็นเหล็กอะเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะ ตัดไม้ไผ่ลักษณะอย่างนี้นะคะ ช่วยจับนิ่งๆนะคะ ให้หนูหน่อย วันนี้คุณยายก็มาร่วมเฟรมด้วยนะคะ <laughs> เราก็จะตัดไม้ไผ่นะคะ ขนาดประมาณเมตรยี่สิบนะคะ โดยเราจะฝังลงดินใน 20 เซนติเมตร แล้วก็ให้โผล่ขึ้นมาประมาณเมตรนะคะ ก็ความสูงประมาณเอวอะค่ะ ข้อดีนะคะของแปลงยกสูงแบบนี้ก็คือมันจะ ช่วยระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะคะ ข้อเสียก็มีเหมือนกัน เพราะว่า คือเราต้องขนดินขึ้นขนดินลงไง แล้วบางทีไม้ไผ่เนี่ยมันก็โดนน้ำโดนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ทนนะเนาะ ถ้าเป็นแปลงเหล็กเหมือนที่บ้านเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานๆยาวๆเลยนะคะ แต่อันนี้ก็3 ปีก็เก่งแล้วอะเนาะ ยิ่งเป็นไม้ไผ่ที่มันไม่ใช่ตรงโคนต้นนะคะ อันนี้คือตัดจากกลางลำต้นนะคะ ตอนที่พ่อตัดมาทำค้างบัตเตอร์นัทเนาะ เอาล่ะ เราจะทำการบากไม้ไผ่โดยเลื่อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะตัดเฉาะออกมาให้มันเป็นเหมือนที่ล็อกไม้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แบบนี้เลย นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่ว่า เราจะ เอาไว้วาง เขาเรียกอะไร เป็นคานนะคะ เป็นคานไม้ไผ่ยาวๆอะเนาะ นี่ทำแบบนี้ หลายคนทำเป็นแหละ แต่ว่าแกก็เพิ่งจะ มีเวลานะคะ แล้วก็น้องก็เพิ่งมีเวลานะคะ นี่ช่างของเรา ช่างทีค่ะ ช่างที เอาละค่ะ เมื่อขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวลองฝังเสาลงไปดูนะคะ เสานี้ต้องแน่นหนานะคะ แล้วก็เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราขุดหลุม แล้วก็วางเสาแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งฝังกลบนะคะ ทุกคน เราต้องวางแล้วก็เล็งให้ดีก่อนนะคะ แล้วเราก็สอดไม้คานระหว่างเสาก่อน นะ ตีตะปูหรือว่ามัดลวดให้แน่นหนา แล้วค่อยฝังนะคะ ค่อยกลบหลุม เพราะว่าเผื่อมันโยกมันขยับเงี้ย มันก็จะได้ ขยับได้นะคะ เผื่อมันไม่ตรงเนาะ เผื่อว่าไม้มันเบี้ยวอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะต้อง ทำให้มันตรงก่อนนะคะ แล้วค่อยฝังทีหลังนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยก้าเคยทำแหละ ก็ฝังไปเลยไง เวลาเราขุดอะไรเนี่ย น้องมันสอนว่าจะต้องแบบว่า มัดเชือกอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยฝังนะคะ เพื่อ เผื่อมันโยกย้ายได้นะคะ นี่ ไปค่ายทหารมาก็มาได้ความรู้นะคะ <laughs> นี่นะคะ เราก็ต้องกระทุ้งให้ พื้นเนี่ยมันเสมอนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้รับน้ำหนักได้เสมอกัน นี่ วางเสาเสร็จแล้วค่ะ 1แถว เราวางแผนไว้นะคะว่าจะทำ4แถวนะคะ นี่ก็คือเป็นการสอดคานระหว่างเสานะคะ ก็จะล็อกคานไว้แบบนี้ซะก่อน นะคะ สังเกตว่าเสาไม้ไผ่เราก็จะเจาะรูไว้ข้างหนึ่งนะคะ ทำไมไม่เจาะให้โผล่ออกมา ว่าถ้าโผล่ออกมาแล้วมันจะไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ ทำการ มัดเชือกให้ตึงนะคะ หรือจะตีตะปูก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อวางคานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวางพื้นนะคะ เราจะใช้พื้นไม้ไผ่นะคะ หลายๆคนอาจจะใช้เป็นกระเบื้อง เป็นอะไรก็ได้ที่มีนะคะ ที่สะดวกนะคะ ที่ไร่เรามีไม้ไผ่นะคะ เราสะดวกไม้ไผ่ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ นะคะ บางคนก็อาจจะใช้ไม้ไผ่ลำใหญ่ แล้วก็ทุบแบนๆ แล้วก็วางเป็นพื้นเรียบลงไปเลย อย่างนั้นก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกนะคะ ทำอะไรก็ตามก็ต้องทำที่เราสะดวกแล้วมันจะง่ายนะคะ แล้วเราจะสนุกกับมันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ที่เหลืออีก3อันเราจะทำเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ภาคอีสานบ้านก้านี่ก็คือหนาวแล้วนะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ข้าวก็เหลืองเต็มทุ่งแล้วนะคะ อีกสักวันสองวันก็คงต้องลงแขกเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นแปลงข้าวอินทรีย์ของเรานะคะ ลมหนาวก็พัดมาแล้ว เนี่ยค่ะ แปลงผักเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาสแลนมารองนะคะ แล้วก็ ขนดินขึ้นนะคะในส่วนของการปรุงดินนะคะ
มาเพิ่ม
เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
ไปรื้อเอาสแลน
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ
จั่งตัด
หรือว่าสนใจหรือ อยากจะถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆที่ทำแปลงผักลักษณะนี้แล้ว มีประสบการณ์ยังไงนะคะ ก็สามารถพูดคุยบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ได้นะคะ ส่วนตัวแล้วก็ว่ามันดีนะคะ ดีคือมันไม่ปวดหลังปวดเอว ก้มๆเงยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนั่งยองๆ เพราะว่าก้านี่คืออ้วนนะคะ แล้ว นั่งยองๆเนี่ย แล้วมันเมื่อยขานะคะ <laughs> ถ้ายืนนี่ก็จะสะดวกหน่อยนะคะ เนี่ยเราลองตะข่ายเขียวมารอง มันรู้สึกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะ เท่ากับ สแลนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้สแลนทั้งแปลงเลยนะคะ ผักที่ก้าจะปลูกก็เป็นผักที่เจริญเติบโตง่ายๆในช่วงฤดูหนาวเนี่ยค่ะ เราก็ปลูกไว้กินนะคะ แล้วก็ถ้ามันมากหน่อยเราก็เอาไปไว้ที่ร้านนะคะ คือพี่สาวเรามีร้านปลาเผาด้วยแหละ ก็สามารถโยกย้ายไปตรงนั้นได้นะคะ ก็จะเป็นจำพวกผักสลัดต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักพื้นบ้านอะไรพวกนี้แหละค่ะ ที่มันขึ้นง่ายตามฤดูกาลนะคะ ก็ปลูกไว้กินในครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของงบประมาณในการทำ แปลงผักในครั้งนี้นะคะ รับรองว่าถูกจนน่าตะลึงแน่นอนนะคะ ไม้ไผ่นะคะ เราไม่ได้ซื้อนะ ไม้ไผ่ที่ไร่เราเอง ไม้ไผ่ฟรีค่ะ สิ่งที่เราซื้อก็คือตะปูนะคะ ตะปูเบอร์2 1 กิโล ราคา 40 บาท 45 บาทนะคะ แล้วก็สแลนนะคะ ซื้อสแลนมา 1,000 นะคะ แต่ใช้ไม่หมดนะคะ
มองยัง
ก็น่าจะได้เอาไว้ใช้อย่างอื่น
เออ
มันเป็นม้วนใหญ่ๆอะค่ะ
ยังเลย
1,015 บาท เขาลดให้เหลือ 1,000 เนาะ
กบนี่แน่ๆคุยกันอยู่ทุกวัน แต่ว่า
ก็ประมาณนี้ค่ะ
พวกไก่พวกอะไรนานๆคุยกันแต่เขาก็รับอยู่ยังเขาก็ทำตลาดเป็นอาชีพเขาเนาะ
สรุปแล้วงบประมาณก็จะอยู่ที่ 1,000 กับ 45 บาท ถ้าไม่รวมค่าแรงนะ ก็แรงงานคนในครอบครัวนะคะ เป็นน้องของเราเอง แล้วก็มีค่าเบียร์นิดหน่อยในตอนเย็นนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ รวมๆแล้วก็จะตีไว้ประมาณ 1,500 บาทนะคะ รวมค่าเบียร์แล้วด้วย โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำก็เชิญนะคะ แล้วก็ทำแล้วได้ประสบการณ์ยังไงก็มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ